สวัสดีครับแอบบอกออกแบบกับผม Gapthanavate นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่โครงการ Grand Britania Bangna กิโลเมตร สิบสอง ครับโครงการนี้เนี่ยเขาออกแบบมาในสไตล์ Modern British Luxury นะครับแต่ว่าเขาเสริมด้วยแนวคิด Wellness Residence ให้กับบ้านทุกหลังเลยละครับ ทางโครงการนี้เนี่ยเขาให้ความสำคัญกับความสุขสมบูรณ์ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจของคนอยู่อาศัยทุกคนเลยนะครับซึ่งในรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ ส่วนแรกที่อยากจะพาทุกคนมาดูก็คือซุ้มทางเข้าหลักด้านหน้าโครงการแล้วก็คลับเฮาส์นะครับเราจะเห็นว่าส่วนของคลับเฮาส์เนี่ยจะอยู่ถัดจากประตูทางเข้าหลักด้านหน้าโครงการมานิดเดียวเท่านั้นแหละครับแล้วก็งานดีไซน์ของสองส่วนนี้เนี่ยมันจะมีความต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นเรื่องเดียวกันนะครับโดยที่เขามีการนำเอาความ modern luxury กับความคลาสสิกเนี่ยมาผสานเข้าด้วยกันครับ ซุ้มทางเข้าด้านหน้าโครงการแล้วก็คลับเฮาส์เนี่ยจะออกแบบให้มีสเกลที่ใหญ่โต โอ อาร์ นะครับคลับเฮาส์เองจะเป็นอาคารสองชั้นขนาดใหญ่ที่วางตัวเป็นแนวยาวทางโครงการเลือกใช้โทนสีขาวเทาดำช่วยเสริมความสง่าแล้วก็เคร่งขรึมนะครับแต่ก็มีการลดทอนความแข็งด้วยการใส่องค์ประกอบของบัวปูนปั้นแล้วก็ซุ้มโค้งรวมถึงซุ้มเหลี่ยมขอบมนแล้วก็ยังมีลวดลายของเหล็กดัดที่ทำให้งานออกแบบโดยรวมเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นครับ ที่สำคัญคือยังคงความเป็นบริทาเนียเอาไว้ได้อย่างลงตัวเลย ด้านในคลับเฮาส์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในครับ พื้นที่ Clubhouse เนี่ยจะมีการออกแบบโดยคำนึงถึงเรื่องของ social distancing นะครับ จะมีการคิดในเรื่องของระยะห่างแล้วก็ตำแหน่งการจัดวางเพื่อให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาใช้บริการได้อย่างสบายใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยครับ ส่วนที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ lounge นะครับ ซึ่งเขามีการออกแบบมาเพื่อรองรับลูกบ้าน หรือแม้กระทั่งแขกของลูกบ้านครับ ก็จะเห็นว่ามีการวางโซฟากระจายไว้ตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีการวางในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์ไว้ให้ด้วยครับ งานออกแบบตกแต่งภายในของ Clubhouse เนี่ยจะตกแต่งอย่างสวยงามด้วยการใช้โทนสีน้ำเงินเข้มตัดกับสีทองนะครับทำให้ดูหรูหราแล้วก็น่าใช้งานมากทีเดียว อย่างห้องประชุม Meeting Room ที่อยู่ใกล้ๆกับ Lounge เนี่ยก็จะตกแต่งในโทนเดียวกันนะครับ เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ที่ลูกบ้านสามารถมาจองเพื่อพูดคุยงานหรือว่าวิดีโอคอลได้เลยนะครับ แต่ที่พิเศษมากๆเลยก็คือห้อง Wellness Service Room นะครับ ห้องนี้จะถูกออกแบบมาให้รองรับบริการตัดผมทำผมแต่งหน้า แถมด้านในเนี่ยยังมีเตียงนวดสปาอีกด้วยนะครับ ซึ่งพอมีห้องแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถจะโทรเรียกช่างประจำของเรามาทำให้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสี่ยงออกไปที่ร้านภายนอกโครงการครับ ส่วนใครที่กำลังคิดว่าเอ๊ะแล้วโครงการนี้ไม่มีสระว่ายน้ำให้หรอครับนี่ครับผมรู้ใจพาทุกคนขึ้นมาที่ชั้นสองของ Clubhouse เลยนะครับนี่คือสระว่ายน้ำแบบ outdoor นะครับแล้วก็เป็นสระระบบน้ำเกลือขนาด หกจุดห้า เมตรคูณ สิบสาม เมตรครับแล้วเขาก็มีการแยกเป็นโซนสระเด็กที่ลึก หกสิบ เมตรไปให้ด้านนี้ด้วยนะครับด้วยความที่ Clubhouse ของโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าเนอะใกล้กับประตูทางเข้าหลักเลยก็แน่นอนว่าคงมีรถผ่านไปผ่านมาเยอะครับถ้าเกิดว่าเอาสระไว้ชั้นหนึ่งเนี่ยความเป็นส่วนตัวก็อาจจะน้อยหน่อยนะครับทางโครงการก็เลยยกสระขึ้นมาไว้ที่ชั้นสองนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นข้อดีเลยนะแล้วก็พื้นที่โดยรอบตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีตึกสูงด้วยแหละครับ นอกจากสระว่ายน้ำแล้วบนชั้นสองของ Clubhouse เนี่ยก็ยังมีพื้นที่ของฟิตเนสอีกด้วยนะครับจะเห็นว่าภายในก็มีอุปกรณ์ออกกำลังกายให้ครบครันเลยแล้วก็มีการเจาะช่องแสงหรือว่าช่องเปิดเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับทำให้เราสามารถจะมองเห็นวิวภายนอกแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาด้านในอีกด้วยนะครับในส่วนของงานออกแบบตกแต่งภายในเนี่ยจะเห็นว่าเขามีการเพิ่ม element คิ้วบัวนะครับเพื่อสื่อถึงความเป็นคลาสสิกนะแล้วก็เห็นการเลือกใช้โทนสีน้ำเงินเข้มกับโทนสีทองซึ่งตามมาจากงานดีไซน์ของส่วน Clubhouse ด้านล่างอีกด้วยนะครับการที่เรามีพื้นที่ออกกำลังกายดีๆแบบนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มความ wellness ให้กับเราด้วยครับ นอกจากพื้นที่ส่วนกลางที่เป็น Clubhouse ด้านหน้าแล้วนะครับพอเราเข้ามาภายในโครงการเนี่ยเราก็เจอกับพื้นที่ส่วนกลางอีกหนึ่งจุดนะครับซึ่งเป็นสวนส่วนกลางของทางโครงการจะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดประมาณครึ่งไร่เลยนะครับแล้วก็มีการดีไซน์ให้เป็นสวนแนวยาวทำเป็นแบบ curve ทางเดินโค้งๆต่อเนื่องกันไปแบบนี้ครับ จุดที่น่าสนใจคือเขามีการดีไซน์ฟังก์ชันไว้หลากหลายมากๆเลยนะครับเริ่มตั้งแต่จุดแรกที่ผมเดินผ่านมาเนี่ยเขาทำเป็น pavilion หรือว่าเป็นศาลาที่เป็นโครงเหล็กสีดำเลยนะครับสามารถจะเข้าไปหลบร่มภายในได้แล้วพอระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยก็จะเจอกับการออกแบบที่นั่งรูปแบบต่างๆกระจายตามจุดต่างๆนะครับ นอกจากนั้นพอเราเดินมาที่บริเวณตรงกลางสวนเนี่ยจะเจอกับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับเขาดีไซน์เป็นโครงเหล็กสีขาวครับแล้วก็มีการทำเป็น element แบบซุ้มโค้งแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันทั้งการเป็นที่นั่งแล้วก็มีส่วนที่เขาทำเป็นตะแกรงเพื่อให้ไม้เนี่ยมันสามารถเลื้อยขึ้นไปได้นะครับจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหมือน backdrop ที่เขาอยากจะให้ลูกบ้านเนี่ยมาถ่ายรูปได้เลยครับ ต้นไม้ที่ทางโครงการเลือกมาเนี่ยจะมีทั้งต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ให้ร่มเงาทั้งต้นจิกน้ำกลางชงโคฮอลแลนด์สนฉัตรมะฮอกกานีแคนา พอเราเดินต่อมาเนี่ยก็จะเจอกับพื้นที่สนามเด็กเล่นนะครับและส่วนสุดท้ายก็คือสนามบาสซึ่งเป็นแบบ half court นะครับหรือว่าครึ่งสนามนั่นเอง บ้านในโครงการนี้จะมีทั้งหมด สาม type ด้วยกันนะครับ type แรกก็คือ Somerset บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบสี่จุดสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้า ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ type ที่ สอง คือ Harrington ครับ บนที่ดินเริ่มต้น หกสิบจุดหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ แล้วก็ หนึ่ง ห้องแม่บ้านครับ และ type สุดท้ายคือ Bardwick บนที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบสองจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ แล้วก็ หนึ่ง ห้องแม่บ้านเหมือนกันครับ สิ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเพิ่มเติมเกี่ยวกับความเป็น Wellness Residence ก็คือบ้านทุกหลังเนี่ยเขามีการติดตั้งสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้นะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยคือระบบ Solar Attic ครับ ที่เขามีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศภายในตัวบ้านเพื่อให้ความร้อนระบายออกทางช่องใต้หลังคาได้ ก็จะช่วยให้บ้านเนี่ยเย็นขึ้น สองถึงสาม องศานะครับ ที่สำคัญคือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ด้วยไม่เปลืองไฟเลยครับ ต่อมาคือระบบ Air Purifier เครื่องฟอกอากาศแบบฝังฝ้าที่ติดตั้งไว้ให้ เครื่องนี้จะมีการปล่อยประจุโมเลกุลน้ำเพื่อดักจับแบคทีเรีย ไวรัส แล้วก็ช่วยให้อากาศในบ้านสะอาดปลอดภัยครับ และสุดท้ายคือ ventilation window หรือว่าหน้าต่างอลูมิเนียมที่มีช่องระบายขนาดเล็ก พร้อมมุ้งลวดที่ช่วยกันแมลงกันยุง ทำให้เราสามารถเปิดปิดให้อากาศเนี่ยระบายได้ตลอดวัน ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยู่บ้านนะครับ โดยจะเป็นหน้าต่างที่อยู่บริเวณโถงบันไดนั่นเอง ทีนี้ wellness เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องกายเท่านั้นนะครับ นอกจากอากาศดีสุขภาพดีแล้วเนี่ยเรายังต้องสบายใจอีกด้วยนะครับ ทางโครงการเขามีการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย Smart Home Security ไว้ถึง ห้า ระดับด้วยกันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Digital Door Lock ครับ ซึ่งใช้งานได้ทั้งสแกนนิ้วมือ กดรหัส ใช้คีย์การ์ด หรือจะควบคุมผ่านแอปก็ได้นะครับ อย่างที่ สอง คือกล้องวงจรปิดหมุนได้ ไอ พี Camera พร้อมอินฟราเรด ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ควบคุมกล้องให้หมุนดูได้หลายมุมเลย แถมยังส่งเสียงออกมาผ่านลำโพงที่ตัวกล้องก็ได้ด้วยนะครับ ต่อมาคือ Magnetic Sensor นะครับที่มีการติดไว้บริเวณประตูหน้าต่าง เพื่อป้องกันโจรบุกรุกเข้ามาครับ แล้วก็ยังมี Motion Sensor ที่ติดไว้บริเวณโถงบันไดอีกด้วย ซึ่งมันจะส่งสัญญาณแจ้งเตือนผ่านแอปได้เลย และสุดท้ายคือ Smoke and Heat Detector นะครับ เป็นระบบตรวจจับควันแล้วก็ความร้อนอัตโนมัติเลย มี Smart Home Security ถึง ห้า ระดับแบบนี้เนี่ยก็ปลอดภัยสบายใจหายห่วงเลยแหละครับ บ้านที่ผมจะมารีวิววันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นบ้าน type ที่ชื่อว่า Harrington ครับซึ่งเป็นบ้านขนาดกลาง เราจะเห็นว่างานดีไซน์ทั้งหมดของบ้านทุก type เนี่ยนะครับมันจะเป็นโทนเดียวกันเลยก็คือเป็นโทนสีขาวเทา ซึ่งเป็นโทนเดียวกันกับภาพรวมของโครงการนี้เลยแหละครับ ในส่วนของบ้านเนี่ยจะมีการดีไซน์ซุ้มด้านหน้าที่เป็นสีขาวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีdetail ของการย่อมุมด้วย เพื่อขับเน้นกรอบบ้านให้ตัวบ้านเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็จะมีการแฝงไว้ด้วย element ของเหล็กดัดสีดำนะครับซึ่งก็ช่วยให้บ้านเนี่ยดูมีเสน่ห์มากขึ้นครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้านตัวอย่างแต่ว่าบ้านจริงๆที่ทางโครงการมอบให้เนี่ยเขาจะมีการติดตั้งประตูรั้วเหล็กอัตโนมัติไว้ให้นะครับ ซึ่งเราสามารถจะควบคุมได้ด้วยรีโมทเลย วันไหนที่กลับบ้านมาหรือจะออกจากบ้านแล้วมีฝนตกหรือมีแดดออกเนี่ยก็สามารถจะเปิดด้วยรีโมทได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงมาเปิดประตูเองนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยจะจอดรถได้ทั้งหมด สาม คันด้วยกัน แล้วก็จะมีพื้นที่เก็บของให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเก็บเป็นอุปกรณ์ที่บางทีเราต้องติดรถไปใช้บ่อยๆ เช่นอ่ะคุณผู้ชายอาจจะไปตีกอล์ฟอะไรแบบนี้นะ หรือเป็นรถเข็นเด็กก็ได้นะครับ นอกจากนั้นจะมีการออกแบบที่คำนึงถึงเรื่องของ Universal Design นะครับ คือเขามีการดีไซน์แรมป์หรือว่าทางลาดแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็สะดวกสำหรับผู้สูงอายุนะ เวลาถ้าเกิดว่าต้องใช้รถเข็นก็สามารถเข้าไปภายในตัวบ้านได้เลย ประตูทางเข้าเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง บานด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นประตูแรกนะครับ ซึ่งจะพาเราเข้าไปสู่ส่วนของครัวครับ ประตูทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักที่พาเราเข้าไปสู่ส่วนของ living ได้เลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยเขามีการทำมุมนั่งเล่นไว้ให้แบบนี้ด้วยนะ โอเคครับ เดี๋ยวจากจุดนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในกันต่อครับ จากประตูทางเข้าหลักนะครับ ก็จะพาทุกคนเข้ามาสู่ส่วนแรกของบ้านหลังนี้ก็คือพื้นที่ living นั่นเองนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าที่ทางโครงการให้มาจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรแล้วครับ แล้วก็ส่วน living ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าได้แสงธรรมชาติเข้ามาพอสมควรเลยนะ เพราะเขามีการเจาะช่องเปิดให้ทั้งทางฝั่งหน้าบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านข้างนี้ครับ จากพื้นที่ส่วน living นะครับ พอเราเดินลึกเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ซึ่งส่วน living และส่วน dining เนี่ยจะเชื่อมต่อกันโดยที่ไม่มีผนังกั้นเลย ซึ่งทำให้ space ภายในบ้านเนี่ยมันดูเปิดโล่งแล้วก็ทะลุจนเรามองเห็นส่วนด้านหลังบ้านเลยนะครับ บ้านตัวอย่างนี้เขาจะตกแต่งโดยวางโต๊ะรับประทานอาหารสำหรับแปดที่นั่งมาให้นะครับ แต่เราสามารถจะปรับเปลี่ยนขนาดหรือว่ารูปทรงของโต๊ะก็ได้ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยยังสามารถจะทำเป็นเคาน์เตอร์เป็นพื้นที่เก็บของแบบที่เขาตกแต่งมาให้ดูแบบนี้ก็ได้นะ หรือถ้าใครอยากจะทำเป็นตู้โชว์ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีประตูบานเลื่อนอยู่ชุดหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูบานเลื่อนตรงนี้ออก แล้วก็เปิดประตูทางด้านหน้าบ้าน หรือว่าหน้าต่างทางด้านหน้าบ้านเนี่ย ก็จะทำให้ลมสามารถถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยเขามีการวางตัวในแนวทิศเหนือใต้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพื้นที่สวนด้านหลังบ้านนะครับ ว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้าง พอเปิดประตูบานเลื่อนบริเวณส่วนของ dining เนี่ยนะครับ ก็จะพาเรามาสู่ด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งทางโครงการเขาทำเป็นเฉลียงไว้ให้แบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรับเปลี่ยนสวนของคุณให้เป็นสวนสไตล์อังกฤษ เพื่อให้เข้ากับดีไซน์ของบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะลองหาเฟอร์นิเจอร์แบบอื่นมาได้นะ เช่นอาจจะเป็นม้านั่งเหล็กยาวๆ แล้วก็เลือกเบาะให้เป็นลายสีพื้น หรือเป็นลายเรียบๆก็ได้นะครับ หรืออาจจะหาชุดโต๊ะเก้าอี้ที่เป็นเหล็กก็ได้นะครับ ก็จะเพิ่มบรรยากาศแล้วก็เข้ากับสวนสไตล์อังกฤษมากยิ่งขึ้นครับหรืออีกหนึ่งไอเดียที่อยากจะเสริมให้ก็คืออาจจะทำเนี่ยระแนงตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะเป็นแผงโครงเหล็ก แล้วก็ปลูกเป็นสวนแนวตั้งแทนครับ ก็จะช่วยลดความร้อนหรือว่าแสงแดดที่เข้ามาในบริเวณนี้ได้ด้วยครับ จากพื้นที่เฉลียงด้านหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนกลับเข้ามายังส่วนรับประทานอาหารนะครับ ใกล้ๆกันกับพื้นที่รับประทานอาหารเนี่ยจะเห็นว่าจะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนแรกบนชั้นหนึ่งนะครับ โดยฟังก์ชันทั่วไปสำหรับห้องนอนบนชั้นหนึ่งเนี่ยแน่นอนว่าก็มักจะเป็นห้องที่เขาจะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุกันเนอะแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเขามีห้องน้ำให้ในตัวด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเหมาะมากๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ยิ่งทำให้ห้องนี้เหมาะกับการเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็คือด้านหน้าตรงนี้ครับเขาจะมีประตูบานเลื่อนเนอะที่เราสามารถจะเปิดออกไปยังพื้นที่สวนด้านหน้าบ้านได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณพ่อคุณแม่เราตื่นเช้ามาเนี่ยก็สามารถจะออกไปสูดอากาศ ออกกำลังกาย หรือว่าทำสวนได้ทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มองห้องนี้ว่ามันเป็นเหมือนห้องอเนกประสงค์นะคุณจะปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องกึ่งนั่งเล่นกึ่งทำงานแบบที่บ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งให้ดูก็ได้นะหรือทำเป็น home theater ทำเป็นห้องฟิตเนสสำหรับออกกำลังกายก็ได้เช่นเดียวกันครับ หรือแม้กระทั่งการจะบิวตู้ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สำหรับของสะสม ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์คุณเลยครับ ออกจากห้องนอนบนชั้นหนึ่งนะครับ กลับไปยังพื้นที่ common area ตรงนี้นะ ผมจะพาทุกคนมาดูอีกฝั่งหนึ่งของบ้านกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้เนี่ยมันจะเป็นโถงนะครับที่แตกออกสู่ห้องครัวนะครับนี่ แล้วก็ต่อเนื่องมาจะเป็นห้องน้ำหรือว่า powder room นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นบันไดที่พาเราขึ้นสู่ชั้นสองเนอะแต่จะเห็นว่าเขามี พื้นที่ใต้บันไดไว้ให้เราด้วยนะครับ ซึ่งคุณจะทำเป็นชั้นวางของแบบที่บ้านตัวอย่างตกแต่งให้ดูแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำเป็นพื้นที่สำหรับวางรองเท้าเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับประตูทางเข้าที่เข้าจากที่จอดรถได้ ซึ่งจริงๆเขามีการตกแต่งเป็นตู้รองเท้าไว้ให้เราแล้วแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอตรงนี้สามารถทำได้นะครับ หรือบางคนอาจจะเนี่ยทำเป็นประตูปิดแล้วก็เป็นส่วนเก็บของเพื่อให้ดูเรียบร้อยไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนของบันไดตรงนี้นะฮะเราจะเห็นว่าเขามีการนี่เจาะช่องแสงไว้ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้ แล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันไม่มืดจนเกินไปนะครับ ทีนี้จุดที่อยากจะพูดถึงนิดนึงก็คือเรื่องของประตูบานนี้ครับ อันนี้คือประตูทางเข้าที่เราเข้าจากที่จอดรถได้นะที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะมีส่วนของทางลาดอะแล้วก็รถเข็นสามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้เลย ซึ่งส่วนตัวแล้วผมคิดว่าประตูบานนี้เนี่ยถึงแม้มันจะไม่ใช่ประตูหลักที่อยู่ทางหน้าบ้านที่เราเข้ามาเจอกับส่วนของ living นะ แต่ถ้าเราคิดในแง่การใช้งานจริงๆ ผมว่าเนี่ยเป็นประตูหลักเลยนะครับ เพราะว่าลูกบ้านเนี่ยเวลาจอดรถมาเนี่ยเขาก็สามารถจะเข้าสู่ประตูบานนี้นะแล้วก็ขึ้นตรงไปยังชั้นสองได้เลย แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ครัวมากๆครับ ถ้าเกิดวันไหนเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปจ่ายตลาดซื้อของมาเนี่ยก็สามารถจะถือของแล้วก็ไม่ต้องไปอ้อมเข้าประตูด้านหน้า ตรงเข้ามายังพื้นที่ครัวได้เลย ส่วนประตูทางเข้าด้านหน้าที่พาเราเข้ามาสู่ living เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นประตูที่เหมาะสำหรับแขกมากกว่านะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือพอเรามีประตูสองบานเนี่ยครับ ในเรื่องของ circulation หรือว่าการสัญจรเนี่ย มันก็ช่วยให้ไม่รบกวนกันก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดวันไหนคุณพ่อแม่มีแขกจริงๆเนี่ย เราเองที่จะออกจากบ้านหรือเข้าบ้านเนี่ยก็สามารถจะออกประตูบานนี้ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนกันในส่วนนั้นครับ ตอนนี้ผมพาทุกคนมาดูพื้นที่ครัวกันต่อนะครับ ความพิเศษของครัวในบ้านหลังนี้ก็คือเขามีการออกแบบพื้นที่ครัวไว้ให้เราถึงสองจุดด้วยกันเลยนะครับ จุดแรกคือที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะ เป็นครัวภายในบ้านครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนี่จะมีประตูที่เปิดออกไปนะครับ แล้วเราจะเห็นว่าเป็นพื้นที่ครัวที่อยู่ภายนอกบ้านนะ เรามาว่ากันถึงพื้นที่ส่วนแรกก่อนนะครับ ครัวภายในบ้านตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาก็มีการคิดในเรื่องของการแบ่งสัดส่วนไว้เป็นอย่างดีเลยนะ จะเห็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ผมเดินถอยมาเนี่ยนะครับ เราสามารถจะปิดประตูแล้วก็กั้นเพื่อไม่ให้กลิ่นเนี่ยเข้าไปรบกวนในส่วนของบ้านได้นะครับ ก็ทำให้เราสามารถจะทำครัวในบริเวณนี้โดยที่จะทำอาหารหนักๆได้พอสมควรเลย เพราะเราสามารถจะเปิดประตูตรงนี้เพื่อให้กลิ่นระบายออกไปก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดตัวของหน้าต่างบานเกล็ดตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ครัวจุดแรกเนี่ยครับเขาจะแบ่งเคาน์เตอร์ออกเป็นสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับการเตรียมแล้วก็การล้างต่างๆนะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับการปรุงอาหารนั่นเอง โดยที่พื้นที่ด้านบนเนี่ยเราก็สามารถจะทำเป็นพื้นที่เก็บของได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่ามีการออกแบบตัวบานเกล็ดตรงนี้ไว้ ซึ่งก็สามารถจะเปิดระบายอากาศแล้วก็ได้แสงธรรมชาติเข้ามาเช่นเดียวกันครับ ทีนี้เรามาดูครัวอีกจุดหนึ่งกันต่อนะครับ พอเราเปิดประตูบานนี้ออกไปเนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นมีการลดระดับลง แล้วก็เป็นพื้นที่ของครัวไทยด้านนอกที่ต่อเนื่องกันเลย ซึ่งจะว่าไปตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่พื้นที่นอกบ้านซะทีเดียวนะครับ เพราะอย่างบ้านตัวอย่างที่เขาทำให้ดูเนี่ยจะมีการทำประตูอีกชั้นหนึ่งปิดไว้ให้ครับ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ เพราะไม่อย่างนั้นครัวไทยด้านนอกตรงนี้เนี่ยจะมีสัตว์มาเยี่ยมเยียนแน่นอนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าพื้นที่ครัวด้านในก็เพียงพอแล้ว พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้า หรือว่าเป็นพื้นที่รีดผ้าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นพื้นที่ด้านหลังบ้านเนี่ยก็จะมีลานที่เอาไว้สำหรับซักล้าง ตากผ้า แล้วก็มีห้องนอนเมดพร้อมกับห้องน้ำเมดให้อีกด้วยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะครับ เรามาดูเรื่องวัสดุพื้นกันนิดนึงนะครับ จากกระเบื้องแกรนิโตที่ชั้นหนึ่งเนี่ย พอขึ้นมาชั้นสองเขาจะเปลี่ยนเป็นพื้นลามิเนตลายไม้โทนสีเข้มหน่อยนะครับ ซึ่งก็ช่วยเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นให้กับพื้นที่พักผ่อนด้านบนได้ดีเลยทีเดียว ทีนี้พอขึ้นมาชั้นสองเราจะเห็นว่ามันเป็นพื้นที่โถงแบบนี้นะ แล้วก็แตกออกสู่ห้องนอนทั้งหมดสามห้องด้วยกันนะครับ โดยที่ ทางฝั่งซ้ายของบ้านเนี่ยนะครับมันจะเป็น Master Bedroom นะเป็นห้องนอนหลักที่กินพื้นที่เนี่ยตลอดปีกซ้ายนี้เลยตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลย และในส่วนฝั่งทางด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเป็นอีกสองห้องนอนครับที่แยกกันจะมีหนึ่งห้องนอนทางด้านหน้าบ้านอีกหนึ่งห้องนอนทางหลังบ้านครับแล้วก็จะมีบันไดเนี่ยกั้นอยู่ตรงกลางเนอะ ซึ่งเมื่อพอเรามองดูแปลนแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าห้องนอนทั้งสามห้องเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ผนังร่วมกันไม่ได้มีผนังติดกันเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นข้อดีเพราะว่ามันช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับคนที่นอนอยู่ในแต่ละห้องนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นที่โถงส่วนกลางของชั้นสองเนอะบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งมาให้ดูก็จะเป็นมุมที่นั่งเล่นนั่งอ่านหนังสือหรือว่าจะมานั่งทำงานทำการบ้านตรงนี้ก็ได้นะครับ ข้อดีของมุมนี้ก็คือได้แสงธรรมชาตินี่จากทางด้านหน้าบ้านนะตรงนี้จะมีการเจาะเป็นช่องเป็นประตูบานเลื่อนนะครับซึ่งเราสามารถจะออกไปยืนออกไปสูดอากาศได้นะครับแล้วก็วิวทางฝั่งนี้มันคือทางฝั่งหน้าบ้านเลย ฟังก์ชันของพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับถ้าเอาแบบเบสิกที่คนชอบทำกันบ่อยๆก็คือเป็นมุมห้องพระ จะทำเป็นหิ้งพระก็ได้หรือว่าจะทำเป็นแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้เลยก็ได้บางคนอาจจะทำเป็นโซฟานะแล้วก็เป็นมุม Family Room ที่สมาชิกในบ้านอาจจะมาใช้เวลาร่วมกันก่อนที่จะแยกออกไปสู่ห้องนอนใครห้องนอนเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวห้องนอนแรกที่จะพาทุกคนไปดูก็คือ Master Bedroom เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ก็พาทุกคนเข้ามาดูในห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom นะครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าของห้องนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า เมตรครับ อย่างแรกที่เราสัมผัสได้เลยก็คือห้องนอนนี้มีขนาดกว้างแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยนะครับหลังจากที่วางเตียงหกฟุตแล้วเนี่ยยังคงมีพื้นที่เหลือโดยรอบเยอะมากที่เราสามารถจะตกแต่งแล้วก็ทำให้เกิดฟังก์ชันที่เพิ่มเติมกับห้องนอนห้องนี้ได้นะครับแต่จุดที่น่าสนใจเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่ระเบียงด้านหน้าครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นประตูบานเลื่อนนะที่พอเราเปิดไปเนี่ยมันก็จะเจอกับพื้นที่ระเบียงครับซึ่งจะเป็นระเบียงทางฝั่งด้านหน้าบ้านเลย หลายๆคนก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะก็ปกติหรือเปล่าพี่ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนี่แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆครับเขาจะมีการทำประตูบานเลื่อนอีกชุดหนึ่งไว้ให้ตรงนี้ครับนี่ ซึ่งการที่เรามีประตูบานเลื่อนอีกชุดหนึ่งไว้แบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เราสามารถดีไซน์ได้เลยว่าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็น indoor หรือ outdoor เป็นพื้นที่เปิดหรือพื้นที่ปิดนะครับแล้วก็จุดหนึ่งที่หลายๆคนมีความเป็นห่วงก็คือเรื่องของฝุ่นนั่นเองครับถ้าเรามีประตูบานเลื่อนปิดไว้แบบนี้เนี่ยวันไหนเราเช็คค่าแล้วแบบโอ้ฝุ่นเยอะก็ปิดไว้แบบนี้เลยครับแต่วันไหนที่อากาศดีหน่อยก็สามารถจะเปิดออกเพื่อที่จะสูดอากาศหรือว่าสัมผัสกับบรรยากาศภายนอกได้นะครับซึ่งผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งการออกแบบที่น่าสนใจเลยนะครับ จากระเบียงด้านหน้าของห้องนอนหลักนะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูพื้นที่อีกส่วนหนึ่งภายในห้องนอนหลัก ซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีประตูบานเลื่อนนะครับ ที่พาเราออกมายังระเบียงด้านข้างครับ แต่พอเราออกมาเนี่ยจะพบว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ระเบียงแบบ outdoor นะ มันถูกออกแบบมาด้วยแนวคิดเดียวกันกับระเบียงด้านหน้าครับ คือการทำให้ระเบียงเนี่ยมันเป็นระเบียงภายในครับ เขาตกแต่งให้เป็น glass house แบบนี้เลย ซึ่งโอ้ผมว่ามัน work มากนะ เนี่ยเติมหลังคากระจกเข้าไป แล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นเยอะเลย ที่สำคัญคือผมว่ามันใช้งานได้จริงมากขึ้นเยอะแหละครับ แล้วก็คุณอาจจะดีไซน์ให้มันเป็นมุมสตูดิโอ วาดภาพก็ได้นะ หรือปลูกต้นมงต้นไม้กระบองเพชรอะไรแบบนี้ ซึ่งมุมนี้เนี่ยนอกจากจะได้แสงธรรมชาติเยอะแล้ว บางคนอาจจะมีความกังวลเรื่องของความร้อนนะ แต่ต้องบอกว่าทางโครงการเนี่ยเขาให้วัสดุมาเป็นกระจกเขียวตัดแสงครับ ซึ่งก็ช่วยลดความร้อนที่จะเข้าสู่ภายในตัวบ้านได้ดีเลย ได้เห็นห้องนอนหลักไปสองส่วนแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดครับ ยังคงเหลืออีกหนึ่งส่วนที่อยากจะพาทุกคนมาดูก็คือ พื้นที่ของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำนั่นเองครับ จะอยู่ทางฝั่งด้านหลังบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบิวให้เราดูว่าสามารถจะทำตู้เสื้อผ้าแบบนี้ได้นะ แล้วก็จะมีมุมของโต๊ะเครื่องแป้งครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าตู้เสื้อผ้าฝั่งเดียวมันไม่พอเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเองก็สามารถจะทำตู้เสื้อผ้าเพิ่มได้นะ แต่ว่าตรงที่นั่งตรงกลางเนี่ยเราก็อาจจะต้อง move ออกไปนะครับ แล้วก็ลดไซส์ของตัวโต๊ะเครื่องแป้งมานิดนึง แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าตู้เสื้อผ้าฝั่งเดียวพอแล้วเนี่ย พื้นที่ตรงกลางเนี่ยเราอาจจะทำเป็น island เพิ่มเติมขึ้นมาก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะเก็บ accessory หรือว่าเครื่องประดับต่างๆได้ครับ ทีนี้อยากจะพาทุกคนมาดูส่วนของห้องน้ำกันต่อนะครับ ห้องน้ำเนี่ยก็จะมีสุขภัณฑ์ให้ครบเลยทั้งอ่างล้างหน้า โถสุขภัณฑ์ แล้วก็พื้นที่อาบน้ำเนี่ยจะเป็นแบบ shower box นะครับ ซึ่งเขามีการดีไซน์เป็นส่วนของนั่งอาบน้ำมาให้เราด้วย แล้วก็มีการออกแบบเป็นช่องแสงที่เป็นลักษณะของบานกระทุ้งนะครับ สามารถจะเปิดระบายอากาศได้ครับ นอกจากห้องนอนหลักแล้วบนชั้นสองก็จะมีห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสามนะครับ ซึ่งทั้งสองห้องจะมีขนาดกว้างพอที่จะวางเตียงห้าฟุตหรือหกฟุตก็ได้ครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือสำหรับวางตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะทำงานได้ด้วย แถมยังมีการเจาะช่องแสงเพื่อให้แสงธรรมชาติเข้ามาภายในได้เยอะเลยนะครับ ที่สำคัญคือทั้งสองห้องเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว และภายในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ให้ครบเลย รวมถึงมีพื้นที่อาบน้ำแบบ shower แล้วก็มีหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งไว้สำหรับระบายอากาศได้ด้วยครับ โครงการ GrandBritania Bangna กม.12 ตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาล หก นะครับ หรือว่าซอยวัดหลวงพ่อโต ซึ่งโครงการเนี่ยสามารถจะเข้าออกได้ทั้งทางถนนบางนาตราดกิโลเมตร สิบสอง หรือว่าถนนกิ่งแก้ว หรือถนนเทพารักษ์ก็ได้นะครับ โครงการเนี่ยจะติดถนนใหญ่เส้นบางนาตราดนะครับ เข้าซอยเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น แถมยังอยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถี และทางด่วนกาญจนาภิเษกสามารถจะเดินทางเข้าเมืองหรือไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยครับ ที่สำคัญอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยล่ะครับ ห้างสรรพสินค้าใกล้ๆ ก็จะมีเมกะบางนาที่ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ เจ็ด นาทีเท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็มี Central Village Central บางนา ส่วนโรงพยาบาลใกล้ๆ ก็จะมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์ โรงพยาบาลปรินซ์สุวรรณภูมิ และโรงพยาบาลศิครินทร์ครับ ราคาเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ล้านไปจนถึง สิบหก ล้านบาทเลยนะครับ ล่าสุดทางโครงการเนี่ยเขาได้เปิด presale แบบบ้าน type ใหม่ซึ่งอยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ เป็นแบบบ้าน type ที่ชื่อว่า Cornwall ครับ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบหกจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็ สาม ที่จอดรถครับ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ แปดจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถจะโทรติดต่อได้ตามเบอร์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลก่อนก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บริทาเนีย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage ของ GrandBritania Bangna กิโลเมตร สิบสอง ก็ได้เหมือนกันครับ วันนี้ผม Gapthanavate ไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel Gapthanavate ด้วยนะครับ แล้วมาตามดูกันว่า อี พี หน้าแอบบอกออกแบบจะพาไปรีวิวที่ไหนครับ ไปแล้วครับ